はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีครับซันครับขอกลับเข้าสู่เกม Oxygen Not Included ไม่รวมออกซิเจนใน part ที่ 42 ดาว Volcanea นะครับ ตอนนี้จรวดลำที่ 2 ของเราที่เดินทางไปก็เดินทางกลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วตอนนี้ผมก็ให้คนที่แบบเป็นนักบินเนี่ยออกมาเป็นที่เรียบร้อยแล้ว เพราะว่าจากนี้ไปจะเป็นการเดินทางไปด้วยจรวดลำที่ 3 ลำนี้แทนนะครับ เนื่องจากว่าการเดินทางครั้งต่อไปเนี่ยผมอยากจะไปนำตัวแร่ฟูลเลอรีนซึ่งมันเป็นดาวที่อยู่ระยะทางแค่ 10,000 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะครับ คือแบบมันอยู่ค่อนข้างจะใกล้มาก แล้วก็ทีนี้เนื่องจากว่าระยะทางมันไม่ได้สูงมาก ก็เลยทำให้มีการเติมเชื้อเพลิงที่ค่อนข้างจะน้อย ผมก็เลยทำการเติมในเรื่องของตัวยานบรรทุกของแข็ง หรือก็คือเป็นคอนเทนเนอร์เนี่ยเพิ่มเข้าไปอีก1ตัว จะได้ขนไอเทมกลับมาได้มากขึ้นนั่นเองนะครับ โอเค แล้วก็ถัดมาจะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวท่อที่เราทำการเติมเรื่องกับเชื้อเพลิงไปนะครับ ก็จะเป็นตามนี้ ตอนนี้ก็ได้มีการแก้ไขทำการเพิ่มท่อมาเป็นที่เรียบร้อย เราก็แค่ทำการเชื่อมต่อตรงนี้ให้มันถึงกันนะครับ อันที่ 1 2 แล้วก็ 3 เท่านี้เราก็สามารถเติมในเรื่องของน้ำมันให้กับยานทั้งจรวดของเราทั้ง 3 ยานได้พร้อมๆกันเลยนะครับ โอเค งั้นเรามาทำการสั่งเปิดสวิตช์กันดีกว่า ทำการสั่งเปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ ทำการสั่งเปิดมา แล้วก็ลงไปถึงตรงนี้ด้วยทำการสั่งเปิดสวิตช์แล้วก็ทำการสั่งปิดไปเหมือนเดิมเลยนะครับ โอเค ทีนี้จะเป็นเรื่องเกี่ยวกับตัวเชื้อเพลิงนะครับ ถ้าหากว่าเรามีการวางคอนเทนเนอร์ไป 3 ตัว มีการใช้พลังงานเป็นจรวดพลังงานปิโตรเลียม เราต้องมีการใช้พลังงานเท่าไหร่ ถ้าหากว่าเราต้องไประยะทาง 10,000 กิโลเมตรนะครับ สรุปว่าเราต้องใช้พลังงานทั้งหมด 1,304 กิโลกรัมนะครับ งั้นก็มาทำการตั้งค่ากันเลย แล้วก็มาคลิกที่ตัวถังออกซิไดซ์ของเหลวตั้งเป็น 1,304 กิโลกรัม ส่วนตัวถังเชื้อเพลิงนะครับ อันนึงเนี่ยเก็บได้ 900 ใช่ไหม งั้นก็อันนึงตั้งเป็น 900 ส่วนอีกถังหนึ่งนั้นจะต้องตั้งเป็น 404 กิโลกรัมนะครับ โอเค ที่เหลือแค่รอให้มีการเติมในเรื่องของเชื้อเพลิงให้เสร็จ ทีนี้เราก็สามารถขับเคลื่อนจรวดลำที่ 3 ได้แล้ว ตอนนี้ก็กำลังเติมเชื้อเพลิงกันอยู่เรื่อยๆนะครับ แต่ว่าการที่เราวางระบบท่อน้ำแบบเนี้ย มันจะเป็นการทำให้ค่อยๆเติมกันไปทีละยานทีละยาน เพราะฉะนั้นอาจจะช้ากันสักเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าในระหว่างนี้เดี๋ยวผมจะมาเริ่มทำการก่อสร้างเรื่องเกี่ยวกับตัวสายพานที่จะนำเรื่องเกี่ยวกับไอเทมออกมานั่นเองนะครับ คือตรงเนี้ยมันเป็นตัวยานบรรทุกของแข็งที่เป็นคอนเทนเนอร์ ก็ต้องมีการต่อในเรื่องของสายพานเพื่อที่จะนำในเรื่องของไอเทมออกมาด้วย ซึ่งผมขอใช้ช่องทางเดิมกันแล้วกันนะครับ ก็คือทำการเชื่อมต่อตรงนี้ให้มันถึงกัน เราก็สามารถใช้ในเรื่องของช่องปล่อยอันเดียวกันได้ ตรงนี้ก็ทำการเชื่อมต่อมา ส่วนอันข้างบนล่ะ อันข้างบนก็เดี๋ยววางอีกอันหนึ่งอันใหม่ไปเลยกันแล้วกันนะครับ ทำการลากมาทางซ้าย แล้วก็ทำการสร้างตัวปลายสายพานเอาไว้ตรงนี้ ทีนี้นะครับ เรื่องของไอเทมก็จะตกลงมาเป็นเส้นตรง แล้วก็จะผ่านทะลุประตู แล้วก็มาตกไว้ตรงนี้เลย ตอนนี้ก็เติมเชื้อเพลิงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็คือรอให้นักบินเนี่ยเข้ามาที่ตัวหอบังคับการอันนี้ ซึ่งก็คือจะเป็นคามิวนั่นเองนะครับ ถัดมาก็คือบริเวณข้างบนผมก็ได้มีการวางเรื่องเกี่ยวกับจานสแกนอวกาศ มีการต่อในเรื่องของวงจรเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคทีนี้เราก็ทำการสั่งเปิดสวิตช์เพื่อที่จะให้ประตูหลบภัยทำการเปิดออกมาตอนนี้คามิวก็เริ่มบินมาจนถึงตรงนี้แล้วนะครับเจ้าไปมันก็มีอีกอย่างหนึ่งที่ผมอยากทำการทดลองหน่อยนะครับ ก็คือจะเป็นเจ้าตัวสะพานเทียบจรวดสะพานเทียบจรวดนะครับ มันเป็นสิ่งก่อสร้างที่เราต้องทำการก่อสร้างเอาไว้ ไม่อย่างนั้นเนี่ยสารพันจะไม่สามารถเข้าออกในเรื่องของหอบังคับการได้ แต่ว่ามันเป็นสิ่งก่อสร้างที่ต้องมีการใช้ในเรื่องของพลังงานไฟฟ้า แล้วก็อยากจะแสดงให้เห็นเหมือนกันนะครับ ถ้าหากเราเผลอลืมเก็บเรื่องของสะพานเนี่ย มันจะเป็นยังไงบ้าง ถ้าหากว่าเรามีการปล่อยจรวดออกไปนะครับ โอเคทีนี้ประตูด้านบนรีบๆเปิดหน่อยซิเล่นเกมกันสักนิดนึงนะครับ ตรงนี้ยังเหลือเรื่องเกี่ยวกับสายพานอีกเล็กน้อย ก็ทำการก่อสร้างเสร็จสมบูรณ์แล้วโอเครีบๆเปิดมา เปิดมา แล้วก็เดี๋ยวขอดูแผนที่ดาวก่อนนะครับ แผนที่ดาวก็คือจะเป็นจรวดลำที่ 3 เดินทางไปที่ดาวคาร์บอนทางด้านซ้ายนะครับ เพื่อที่จะไปฟาร์มเรื่องเกี่ยวกับตัวแร่ฟูลเลอรีน โอเค ทำการเปิดประตูมาเร็วๆหน่อย เปิดเร็วๆ ทำการเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นเราก็มาดูที่แผนที่ดาว แล้วก็ทำการสั่งปล่อยจรวดได้เลยนะครับ ซึ่งเนื่องจากว่าเนี่ยมันเป็นดาวแค่ระยะทาง 10,000 กิโลเมตร มันใช้เวลาเดินทางก็ประมาณสักเกือบๆ3วันเท่านั้นเองนะครับ โอเคทีนี้เดี๋ยวเรามาดูหายนะของสะพานอันนี้กันนะครับ ทำการสั่ง launching ฝุ่นกระลิกก็แตกกระจายไปเลยนะครับ แล้วก็รวมไปถึงเจ้าตัวสะพานเทียบจรวดด้วย เนื่องจากว่ามันมีการชนกับในเรื่องของจรวดตอนที่มีการปล่อยออกไปนั่นเอง โอเคทีนี้เจ้าสิ่งนี้นะครับ สิ่งที่ผมอยากทำการทดลองก็คือ ถ้าหากว่าผมไม่ทำการซ่อมแซมมันล่ะคือผมจะปล่อยให้มันพังอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆเลยนะครับทำการปิดการซ่อมแซมไป จากนั้นบริเวณข้างบนเราก็ทำการสับสวิตช์ให้มันกลายเป็นสีแดงเพื่อทำการปิดในเรื่องของประตูหลบภัยตามปกตินะครับ คือเนี่ยผมจะทำการทดลองหน่อยว่า ถ้าหากเราทำการวางสะพานค้างแบบนี้ แล้วก็ปิดไม่ต้องทำการซ่อมแซมเนี่ย เรายังสามารถใช้งานเจ้าตัวสะพานนี้ได้อยู่หรือเปล่านะครับ โอเคทีนี้เรื่องต่อไปก็คือจะเป็นเรื่องของไฟฟ้าก่อนกันละกันนะครับ คือตรงเนี้ยเป็นจุดที่มีการเชื่อมต่อไฟฟ้าแบบค่อนข้างจะใช้เยอะเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าทุกคนดูดีๆนะครับ นี่คือสายไฟตัวนำใช่ไหมลากยาวลงมา มาทางขวาลงมาทางนี้ มาทางขวายาวมาจนถึงตรงนี้เลย แล้วปรากฏว่าทำไมมันไกลจัง <laughs> คือมันจะค่อนข้างไกลเป็นพิเศษเลยนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือความจริงอ่ะผมวางว่าแปลงไฟฟ้าเอาไว้ทางด้านซ้ายก็ได้นะ คือมันจะได้ไม่ต้องต่อไกลมาก อีกอย่างหนึ่งคือตรงเนี้ยจะเป็นอีกหนึ่งจุดที่ผมจะมีการก่อสร้างกันในครั้งนี้ด้วยนะครับ งั้นก็มาปรับตำแหน่งกันเล็กน้อย ก็มาดูที่การไฟฟ้า มาดูที่หม้อแปลงไฟฟ้านะครับทำการวางไว้ตรงไหนดี วางไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกัน จากนั้นก็แค่ทำการต่อในเรื่องของสายไฟตัวนำไปแทนที่ของเดิมเท่านั้นเองนะครับทำการลากยาวมา แล้วก็ให้มันขึ้นไปที่บริเวณข้างบนตรงนี้ ที่เหลือแค่ทำการรอก่อสร้างให้เสร็จ จากนั้นก็ทำการตัดสายไฟทางขวาทิ้งไปนะครับ จากนั้นเรื่องถัดมาจะเป็นเรื่องของไอเทมมาดูไอเทมกันหน่อยนะครับ ก็คือจะเป็นไอเทมที่หน้าตาแปลกๆพวกนี้นะครับ ก็จะมีเป็นโมเดลเกลียวคู่เอยฟิล์มเอ็กซเรย์มีเทคโนโบราณ แล้วก็จะมีพวกแขนหุ่นยนต์ด้วย ซึ่งอันนี้นะครับมันเหมือนกับเป็น artifact มันเป็นไอเทมที่สามารถใช้ในการเสริมเรื่องเกี่ยวกับการตกแต่งได้ แต่ว่าไอ้เจ้าไอเทมพวกเนี้ยเราจะไม่สามารถสั่งเก็บได้นะครับ เพราะว่าตัวตู้เก็บของที่เราใช้ในการเก็บของอ่ะ มันจะไม่สามารถสั่งเก็บในเรื่องของพวก artifact ได้ เราต้องใช้สิ่งนี้แทนนะครับ ก็คืออยู่ที่หมวดหมู่การพักผ่อน แล้วก็เลื่อนลงมาเล็กสักหน่อยนะครับ มันจะเป็นเจ้าตัวนี้เลย ก็คือตัวแท่นโชว์ มันเป็นแท่นที่เอาไว้สำหรับวางในเรื่องของไอเทมที่แบบใช้ในการเพิ่มในเรื่องของการตกแต่งได้ ซึ่งอันนี้ผมก็ทำการวางไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะเป็นตามหัวมุมตรงนี้เลย แล้วก็มาดูที่ตัวแท่นโชว์ แล้วทีนี้นะครับ ถ้าหากว่าเรากดมา มันจะมี list item ที่เราสามารถนำมาใส่ได้ ก็จะมีตั้งแต่วัสดุต่างๆ จะมีเรื่องเกี่ยวกับไข่นู่นนี่นั่นโน่น คือแบบค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะครับ ซึ่งคราวนี้ผมก็จะเอา artifact ที่มาจากอวกาศที่เราไปทำการสำรวจเนี่ย มาใส่เอาไว้ที่ตัวแท่นโชว์อันนี้นะครับ ไหนดูซิ มันจะมีอะไรบ้าง มันจะมีหม้อกาแฟนะครับ หม้อกาแฟเลยเหรอ <laughs> คืออะไรเนี่ย หม้อกาแฟแล้วก็ทำการสั่งเลือกไปนะครับ ที่เหลือแค่เราให้สารพันเนี่ยนำไอเทมมาใส่ไว้ที่ตัวแท่นโชว์ แล้วก็ทำการตั้งค่าอย่างนี้ทุกอันเลยนะครับ ก็จะมีอะไรบ้าง มีหม้อกาแฟใช่ไหม มีที่สร้างสนามแม่เหล็ก โอ้ ไปเอามาจากไหนเนี่ย มีอะไรอีกไหม อันนี้ก็จะมีเป็นแขนหุ่นยนต์ เทคโนโบราณ เครื่องปั่น ฟิล์มเอ็กซเรย์ โมเดลเกลียวคู่ มีอย่างอื่นไหมวะ รู้สึกว่าจะมีแค่นี้นะครับ แต่ว่าถ้าเรามีการส่งจรวดไปเรื่อยๆเนี่ย มันยังไงก็มีไอเทมพวกนี้กลับมาอยู่ตลอดเวลานะครับ กลับมาดูข้างบนอีกรอบนึงนะครับ ตอนนี้ก็ทำการก่อสร้างหม้อแปลงไฟฟ้าเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ทีนี้เรื่องของสายไฟก็จะเป็นตามนี้นะครับ ก่อนอื่นผมจะทำการเชื่อมต่อสายไฟเส้นนี้ให้มันเชื่อมถึงกันก่อน จากนั้นถัดมาก็คือเดี๋ยวจะทำการตัดสายไฟตรงนี้ทิ้งไปนะครับ ก็เริ่มมาที่การรื้อถอน แล้วก็ทำการรื้อถอนเส้นตรงนี้ทิ้งไปได้เลย ความจริงผมจะรื้อถอนยาวตลอดแนวก็ได้นะเนี่ย งั้นตรงนี้ก็ขอทำการรื้อถอนยาวไปตลอดแนวก่อนกันละกันนะครับ ทำการรื้อถอนไป จากนั้นก็คือจะเป็นตรงช่องว่างตรงนี้นะครับ ตรงเนี้ยจะเป็นจุดที่ผมจะทำการเริ่มสร้างในเรื่องของตัวห้อง ซึ่งห้องตรงนี้นะครับ ผมคิดว่าจะทำเป็นห้องทำอาหาร เดี๋ยวทำแบบมันดูดีไปเลย ก็เลยอาจจะมีการสร้างออกมาไกลจากฐานกันสักนิดนึงนะครับ โอเค ก่อนอื่นก็ต้องใช้หลักสูตรเดิมครับ ก็คือทำการวางพื้น แล้วก็ปิดในเรื่องของแผ่นปิดอวกาศให้เรียบร้อยด้วย งั้นก็มาเริ่มกันเลย ก่อนอื่นก็ทำการเปลี่ยนพื้นตรงนี้ให้เป็นตัวพื้นกันความร้อนก่อนกันละกันนะครับ ทำยาวแค่ไหนดี ทำถึงตรงนี้ก็น่าจะโอเคแล้วนะครับ ทำการถึงตรงนี้พอที่เหลือแค่ทำการปิดในเรื่องของแผ่นปิดอวกาศอยู่ในหัวข้ออุณหภูมิ เริ่มมาที่แผ่นปิด แล้วก็ใช้อะไรดี ใช้เป็นหินแกรนิตกันละกันนะครับ แล้วก็ค่อยๆอย่างวางงี้ยาวไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆ โอเค ตรงนี้เดี๋ยวผมก็จะปล่อยให้คนงานทำต่อไปนะครับ แต่ว่าทีนี้เดี๋ยวเรากลับไปดูถังของเรากันนิดนึง เมื่อกี้นี้ก็ได้มีการสั่งนำในเรื่องของ Artifact มาวางแล้วนะครับ ก็มันก็จะเป็นตามนี้เลย ก็คือจะเป็นแท่นที่เราสามารถนำพวก Artifact ต่างๆ มาทำการจัดแสดงได้ ทีนี้นะครับ ตรงบริเวณนี้ก็จะเป็นจุดที่มันจะมีการแบบว่ามีการเพิ่มค่าตกแต่งเพิ่มเติมดูสิครับ ตรงนี้เรียกได้ว่าสีเขียวปึ๊ดกันเลยทีเดียว แต่ว่าก็จะมีบางจุดที่มันยังเป็นสีแดงอยู่เนื่องจากว่ามันมีของที่ลบในเรื่องของสภาพตกแต่งอยู่ด้วย ก็อาจต้องมีการวางเยอะกว่านี้หน่อยกันละกัน ทีนี้เรามาดูอีกจุดหนึ่งที่ต้องมีการแก้ไขนะครับ ก็คือจะเป็นจุดบริเวณด้านซ้ายสุดเลย ก็คือจุดที่เรามีการปั่นในเรื่องของพลังงานไฟฟ้าด้วยไอน้ำอยู่นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยข้างในนี้นะครับมันก็ยังเป็นโซนที่จัดว่ามีความร้อนค่อนข้างจะสูงมาก 280 270 กว่าองศา ซึ่งทีนี้นะครับตรงจุดซ้ายสุดที่เป็นแบบทางเข้าออกเนี่ยรู้สึกว่าผมจะทำไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่ ก็เลยทำให้ตอนนี้อุณหภูมิเนี่ยมันก็ค่อยๆออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆ ตรงนี้ก็เริ่มที่จะกลายเป็นสีแดง แล้วก็มีอุณหภูมิประมาณ100กว่าองศาเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะมาแก้ไขอุณหภูมิตรงนี้กันสักหน่อยกันละกัน ก็คือจะขอใช้ระบบที่เป็นการหล่อเย็นจากเจ้าตัวเครื่อง steam turbine กันละกันนะครับ คือตอนเนี้ยได้มีการต่อในเรื่องของตัวท่อน้ำเน่าเอาไว้เพื่อที่จะลดในเรื่องของความร้อนใช่ไหมแต่ว่าทีนี้นะครับเดี๋ยวผมจะทำการต่อมันไปทางซ้ายด้วย แต่ว่าจะไม่ใช้ในเรื่องของน้ำเน่าแล้วนะครับ ผมจะเปลี่ยนมาใช้เป็นของระดับสูงไปเลยก็คือ จะเป็นตัวสาร supercoolant นะครับ สาร supercoolant คือสารที่จัดว่ามีการนำความร้อนได้ค่อนข้างจะดี แล้วก็มีการรักษาอุณหภูมิที่ค่อนข้างจะดีมากเลยนะครับ โอเคงั้นเรามาเริ่มกันเลยก่อนอื่นนะครับ จะต้องทำการนำตัวน้ำเน่าพวกนี้ออกมาจากท่อให้หมดก่อน แล้วก็ปิดการใช้งานเจ้าตัว 3 เครื่องนี้ไป ก็เพราะฉะนั้นก่อนอื่น เดี๋ยวผมจะขอวางรูระบายของเหลวเอาไว้ตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับ ก็คือถ้าหากว่าในเรื่องของน้ำเน่ามันผ่านตรงเนี้ยยังไงมันก็จะมีการปล่อยมาข้างนอกอยู่แล้ว ก็ถือเป็นโอกาสเคลียร์ในเรื่องของน้ำเน่าไปในตัวด้วย โอเค ทำการก่อสร้างรูระบายของเหลวเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ และตอนนี้เดี๋ยวผมจะขอทำการสั่งหยุดการใช้งานของเจ้าตัวเครื่อง Steam Turbine ไปก่อนนะครับ แล้วทีนี้เรามาดูเรื่องของน้ำเน่ากัน ตอนนี้ในเรื่องของน้ำเน่าก็จะค่อยๆทยอยออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ และเมื่อน้ำเน่าออกไปจนหมดแล้ว เดี๋ยวผมก็จะทำการเปลี่ยนในเรื่องของตัวสารอยู่ข้างในนี้ ให้มันกลายเป็นในเรื่องของสาร supercoolant แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเราต้องมาทำการขยายในเรื่องของท่อน้ำเพิ่มเติมด้วยนะครับ แต่ว่าจะทำยังไงดี ก่อนอื่นเส้นนี้ไม่ได้ใช้งานอยู่แล้วนะครับงั้นก็ทำการสั่งรื้อถอนไปตรงนี้ทำการรื้อถอนยาวไปตลอดแนวเลยก็แล้วกันสำหรับตัวท่อน้ำกันความร้อนนะครับ ต่อไปก็คือทำการสร้างเรื่องเกี่ยวกับท่อน้ำแผ่ความร้อนผ่านมาทางด้านซ้าย แล้วก็วนกลับไปทางขวาเหมือนเดิมนะครับ วางยังไงดีวะ ทำการต่อตามพื้นเหรอ ทำการต่อตามพื้นก็น่าจะโอเคเหมือนกันนะครับ ก็คือทำการต่อหักจากตรงเนี้ยไปทางซ้าย เอ้ยเดี๋ยวเมาส์เบี้ยว <laughs> เดี๋ยวเมาส์เบี้ยวเฉยเลย โอเคทำการยกเลิก ตรงนี้ก็ทำการวางใหม่ ทำการต่อยาวมาทางซ้ายตลอดแนวนะครับ จากนั้นก็ให้มันขึ้นตรงนี้ แล้วก็วนกลับไปทางเดิมกันละกัน ส่วนตรงนี้ก็ทำการสั่งรื้อถอนไป โอเครื้อถอนไป จากนั้นถัดมาก็คือหาจุดที่ทำการเติมสาร supercoolant นะครับทำตรงไหนดี ติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอกงั้นทำตรงกลางเลยก็แล้วกัน ตอนนี้อยู่ในวงรอบที่ 828 กันแล้วนะครับ และจรวดลำที่ 3 ของเราก็กำลังจะเดินทางกลับมากันแล้ว เป็นการเดินทางที่ค่อนข้างจะไวมากเลยนะครับ ตอนนี้เดินทางไปแล้ว 100% แล้วเมื่อไหร่จะกลับมาล่ะ โอเค ตอนนี้มีการแจ้งเตือนว่าพร้อมลงจอดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โอเคทำการลงจอดมาเลย ไหนดูซิ ลงมาสิ ฮัลโหล ลงมาช้าเหลือเกิน โอเค ตอนนี้ก็ลงมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับจรวดที่มีการบรรทุกเรื่องเกี่ยวกับคอนเทนเนอร์ถึง 3 ตัวเลย แล้วทีนี้นะครับ ในเรื่องของสะพานเนี่ย มันก็คงพังต่อไปเนื่องจากว่าผมไม่ได้มีการซ่อมแซมนะครับ โอเคทำการสั่งลงจอดมา ถ้าหากว่าสามารถใช้งานได้ก็น่าจะให้สารพันเนี่ยออกมาได้ด้วย อุ๊ย ออกมาได้แฮะ <laughs> หมายความว่ายังไงครับ หมายความว่าถ้าหากใครที่ไม่อยากเปลืองในเรื่องของพลังงานไฟฟ้านะครับ คือในเรื่องของสะพานเนี่ยมันเป็นสิ่งก่อสร้างที่มีการใช้พลังงานไฟฟ้าสูงถึง 1,200 วัตต์เลย คือมันใช้ค่อนข้างจะเยอะมาก แต่ว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่สามารถประหยัดในเรื่องของพลังงานไฟฟ้าได้ แต่ว่าจะต้องแลกกันก็คือจะต้องมีการในเรื่องเกี่ยวกับความเสียหายเนี่ยใส่ตัวสะพานเทียบจรวดนั่นเองนะครับ โอเค ทีนี้คามิวก็สามารถลงมากับที่ฐานของเราได้ จากนั้นเรื่องของไอเทม โอเค ไหนดูซิ ตอนนี้นะครับตัวไอเทมก็จะประกอบไปด้วยคาร์บอน ถ่านหิน เพชร abyssalite งั้นเหรอ แล้วตัวฟูลารีนล่ะ สงสัยฟูลารีนปล่อยออกไปก่อนแล้วนะครับ โอเค ทีนี้เราก็แค่ทำการเติมในเรื่องของเชื้อเพลิงเพื่อที่จะกลับไปฟาร์มกันอีกรอบหนึ่ง ทำการเติมเชื้อเพลิงเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ประตูก็มีการเปิดเรียบร้อยแล้วเหมือนกันทีนี้เราก็มาดูที่แผนที่ดาว ก็จะเดินทางไปที่ดาวดวงเดิมเลยก็แล้วกันนะครับ ทำการสั่งปล่อยจรวดได้เลย แล้วก็มีการเดินทางเท่าเดิมเหมือนเดิมเลยนะครับ โอเค ทีนี้ในเรื่องของตัวสะพานก็ยังคงอยู่อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะครับ คือในเรื่องของสะพานเนี่ยจะอยู่ที่ว่ามันมีการได้รับความเสียหาย แต่ว่ามันจะไม่มีทางหลอมละลายไปเด็ดขาดนะครับ คือมันจะไม่เหมือนกับในเรื่องของสายไฟนะ คือในเรื่องของสะพานนะครับ ถ้าหากว่ามันจะโดนหลอมเหลวเนี่ย มันต้องมีอุณหภูมิสูงถึง 2,400 องศาเลย ไม่เหมือนกับตัวสายไฟที่ถ้าหากว่าเราปล่อยเวลาผ่านไปเรื่อยๆเนี่ย ในเรื่องของสายไฟก็อาจจะมีการขาดได้ เพราะฉะนั้นก็ต้องระวังในเรื่องของสายไฟแล้วก็เรื่องของอุณหภูมิกันด้วยนะครับ แต่ถ้าหากเป็นสะพานเนี่ยเรียกได้ว่าไม่จำเป็นต้องห่วงอะไรมันเลย อีกอย่างหนึ่งคือมันยังสามารถใช้งานได้ถึงแม้ว่ามันจะมีการพังไปแล้วก็ตามนะครับ ทีนี้กลับมาดูข้างล่างกันอีกครั้งนะครับ ก็ได้มีการก่อสร้างทุกอย่างเสร็จเป็นที่เรียบร้อย ระบบของมันก็จะเป็นตามนี้เลยนะครับ ก็คือตรงนี้จะเป็นจุดที่มีการวางปั๊มของเหลวเอาไว้ แล้วก็ให้สารพันเนี่ยนำตัวสาร supercoolant มาเทไว้ตรงนี้นะครับ เพื่อเป็นการปั๊มในเรื่องของสาร supercoolant เข้าไปที่ตัวถังพักของเหลว จากนั้นถังพักของเหลวก็จะปล่อยสาร supercoolant ออกมาข้างล่าง แล้วก็จะผ่านตัวเครื่อง steam turbine 3 เครื่อง แล้วก็วนลงมาข้างล่างมาถึงตรงที่ตัวเครื่องทำความเย็นเพื่อทำการปรับเปลี่ยนในเรื่องของอุณหภูมินะครับ ก่อนที่มันจะถูกส่งขึ้นมาข้างบน มีการวนปรับอุณหภูมิตรงนี้ยาวตลอดแนว แล้วก็กลับมาที่ถังพักอีกรอบหนึ่งนั่นเอง โอเค ทีนี้ในเรื่องของตัวสาร supercoolant เนี่ยน่าจะเติมกันเยอะพอสมควรเลยนะครับ จริงสิ เมื่อกี้นี้เราส่งจรวดไปนำตัวอะไรนะ ตัวแร่ฟูลารีกลับมาใช่ไหม ซึ่งตอนนี้ผมก็สามารถทำเรื่องเกี่ยวกับสาร supercoolant เพิ่มเติมได้แล้วนะครับ มันก็ทำการทำเพิ่มไปอีกสัก 5 อันเลย คือตอนนี้ผมมีแร่ฟูลารีนเยอะถึง 5 กิโลกรัมแล้วนะครับ ทำการเติมสาร supercoolant ไปจนครบทั้งระบบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เรียกได้ว่าใช้สารจนหมดบ้านเลยนะ เมื่อกี้นี้ผมสั่งทำมาเพิ่มอีก 5 อันใช่ไหมครับ ก็มีการหยิบไปใช้จนเกลี้ยงเลย คือตอนนี้ผมไม่มีตัวสาร supercoolant แล้วนะครับ ต้องรอจรวดของเราเดินทางกลับมาเพื่อที่จะนำเรื่องของไอเทมมาใช้ในการทำตัวสาร supercoolant ต่อไป แล้วก็ตอนนี้เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของท่อน้ำแล้วก็อุณหภูมิกันนะครับ ตอนนี้ในเรื่องของอุณหภูมิเนี่ยประมาณสักเท่าไหร่ดี ประมาณสัก 7 องศาตอนขาออกไปนะครับ แล้วก็กลับมามันจะประมาณสัก 20 องศา เพราะฉะนั้นตอนเนี้ยก็น่าจะโอเคในเรื่องของอุณหภูมิกันแล้วนะครับ อีกอย่างหนึ่งคือตรงเนี้ยถ้าหากว่ามันสามารถเย็นได้ด้วยตัวของท่อน้ำเราก็ไม่จำเป็นต้องปลูกเจ้าตัวต้น witchwort อีกต่อไปนะครับ ไหนขอดูอุณหภูมิซิ โอ้โห ตรงนี้เรียกได้ว่ากลายเป็นสีฟ้ากันเลยทีเดียวนะครับ โอเค เดี๋ยวผมก็จะปล่อยเวลาผ่านไปเรื่อยๆสักพักหนึ่งก่อน แล้วก็จะมาเปิดใช้งานเจ้าตัวกระหายน้ำกันอีกรอบหนึ่งนะครับ ทำการสั่งเปิดเครื่องกระหายน้ำกันอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ ทีนี้เรามาดูเรื่องของอุณหภูมิกันหน่อยซิ ตอนนี้ตัวสาร supercoolant ที่ออกไปนะครับ ประมาณ 1 องศางั้นเหรอ ตอนขากลับมาประมาณสัก 15 องศานะครับ คือเจ้าตัวเครื่องทำน้ำเย็นเนี่ยเป็นเครื่องที่จะมีการปรับอุณหภูมิลงไป 14 องศานะครับ แต่ว่าตอนเนี้ยรู้สึกว่ามันจะห่างกันแบบเป๊ะๆเลย เพราะฉะนั้นจากนี้ไปเราก็สามารถเปิดใช้งานเจ้าตัวเครื่องกระหายน้ำได้ตลอดเวลาแล้วนะครับ ส่วนตัวต้น witchwort ผมคิดว่าไม่จำเป็นแล้วก็ทำการสั่งขุดเจาะไปได้เลย ไม่ใช่ขุดเจาะดิ ทำการสั่งรื้อถอน แล้วเมื่อกี้นี้เผลอไปสั่งขุดเจาะตรงนี้เฉยเลย <laughs> โอเค ทำการสั่งยกเลิกไปนะครับ มีการแจ้งเตือนว่าจรวดพร้อมลงจอดกันอีกรอบหนึ่งแล้วนะครับ แหมเดินทางไปกลับกันไวเหลือเกิน โอเค จรวดลำที่3ของเราก็กลับมาแล้วนะครับ ส่วนสะพานนี้ก็ปล่อยมันพังต่อไป <laughs> เพราะว่าถึงแม้ว่าจะพังก็ยังสามารถทำให้ดูปเนี่ยออกมาได้อยู่ดีนั่นเองนะครับ โอเค เมื่อกี้นี้เหมือนจะได้ artifact กลับมาด้วยนะครับ รู้สึกว่าจะเป็นตัวแขนหุ่นยนต์ใช่ไหมโอเค ตอนนี้รู้สึกว่าจะมีการปล่อยไอเทมออกมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ไหนดูซิ ก็รู้สึกว่าจะได้ในเรื่องของตัวแร่ฟูลเลอรีนกลับมาเหมือนกันนะครับ ไหนดูที่ตัวเครื่องหลอมโมเลกุลตอนนี้เราก็สามารถทำตัวสาร supercoolant เพิ่มเติมได้แล้วนะครับอ้อรู้สึกว่าได้กลับมาค่อนข้างจะเยอะเหมือนกันนะครับ 4,000 กว่ากรัมเลย งั้นก็ทำมาเพิ่มอีกสัก 4 อันนะครับ 1 2 3 4 แต่ว่าไปผมก็ลืมมาพูดถึงตรงนี้เลยนะครับ ก็คือจะเป็นฟาร์มพริกของเรานั่นเอง คือครั้งก่อนเนี่ยฟาร์มพริกของผมนะครับ มันจะไม่สามารถทำการปลูกในเรื่องของตัวต้น oak arbor ได้ เพราะว่ามันมีอุณหภูมิที่สูงเกินไป แต่ว่าตอนนี้นะครับ ก็สามารถทำการเจริญเติบโตได้แล้ว เพราะว่ามันมีอุณหภูมิที่ลดลงมาแล้ว เนื่องจากว่าผมมีการต่อเรื่องเกี่ยวกับตัวท่อน้ำนะครับ ซึ่งจะเป็นท่อน้ำที่จะมีน้ำเน่าที่มีอุณหภูมิแบบติดลบเนี่ยทำการผ่านขึ้นข้างบน แล้วก็ไหลผ่านห้องนี้ไปนั่นเองนะครับ แล้วก็เมื่อในเรื่องของอุณหภูมิเนี่ยมันเริ่มคงที่แล้ว ผมก็ทำการรื้อถอนในเรื่องของสะพานทิ้งไป ก็เลยทำให้ตอนเนี้ยไม่มีในเรื่องของตัวน้ำเน่าอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าเราจะได้ในเรื่องของอุณหภูมิที่จัดว่าค่อนข้างจะเย็นมาก เท่านี้เราก็สามารถทำการปลูกในเรื่องของตัวต้น oak arbor ได้ต่อไปเรื่อยๆนะครับจนไปเมื่อกี้เนี่ยผมก็ได้รับในเรื่องของตัวต้น oak arbor เพิ่มเติมเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขอนำตัวลูก oak arbor มาทำการใส่ถังอันนี้ แล้วก็เดี๋ยวจะให้ตัวพิบเนี่ยเข้าไปปลูกต่อไปเรื่อยๆนะครับ เข้าสู่วงรอบที่ 835 กันแล้วนะครับ และจรวดลำแรกของเราก็เดินทางกลับมาเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็จากนี้ไปจะเป็นการเดินทางไปไหนเอ่ย ก็คือจรวดลำแรกนะครับ ไหนดูซิ ตอนนี้สำรวจดาวระยะทาง 60,000 กิโลเมตรเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อไปจะเป็นดาวระยะทาง 70,000 กิโลเมตร ซึ่งในเรื่องของระยะทาง 70,000 กิโลเมตรนะครับ จากเดิมที่ระยะ 60,000 เนี่ย เราต้องมีการเติมเชื้อเพลิงประมาณสัก 1,211 กิโลกรัม คราวนี้เราต้องเติมเชื้อเพลิงไปเป็น 1,430 กิโลกรัมนะครับ อันนี้ก็เป็นการตั้งค่าเรียบร้อย อันนี้ตั้งเป็น 900 ส่วนอีกอันนึงนั้นต้องตั้งเป็น 530 กิโลกรัมนะครับ 530 กิโลกรัม จากนั้นก็ทำการสั่งเปิดสวิตช์เพื่อทำการเติมเรื่องเกี่ยวกับตัวออกซิเจนเหลว แล้วก็เรื่องเกี่ยวกับตัวน้ำมันปิโตรเลียมได้เลยนะครับ ทำการสั่งเปิดสวิตช์มา แล้วก็จากนั้นทางด้านซ้ายตรงนี้นะครับ ผมก็ได้มีการทำการก่อสร้างอยู่ก็คือจะเป็นจุดที่มีการนำในเรื่องของตัวเครื่องปั๊มก๊าซทำการสูบก๊าซนั่นเองนะครับ ก็คือตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่มันเริ่มจะมีก๊าซไฮโดรเจนมากขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆผมก็เลยทำการวางตัวเครื่องปั๊มก๊าซเอาไว้เพื่อทำการสูบมันออกไปหน่อยกันละกันนะครับ โดยการทำตรงนี้เพิ่มเติมขึ้นมา เนื่องจากว่าตัวก๊าซไฮโดรเจนนะครับมันเป็นก๊าซที่มันเบาที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเราวางขึ้นไปข้างบนเนี่ยยังไงเราก็สามารถสูบในเรื่องของตัวก๊าซไฮโดรเจนได้อยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทีนี้ในเรื่องของท่อก๊าซก็จะต่อลงมาแบบนี้นะครับ ต่อยาวลงมาจะมีการข้ามสะพานทีนึงมาทางขวาตรงนี้นะครับ แล้วก็ตรงนี้จากนี้ไปเดี๋ยวจะมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของตัวท่อก๊าซใหม่ด้วย ก็คือจากเดิมที่ท่อก๊าซเส้นนี้นะครับ มันจะเป็นการเดินทางจากขวามาซ้ายใช่ไหมเดี๋ยวจะเปลี่ยนกลับให้มันเป็นจากซ้ายไปขวาแทน แล้วก็อย่างหนึ่งคือตรงนี้มีการวางเลื่อนเกี่ยวกับตัวถังพักก๊าซเอาไว้ ก็จะเลิกใช้งานกันแล้วนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวจะให้ตัวก๊าซไฮโดรเจนเนี่ยมันไหลมาทางขวา แล้วก็จะมาบรรจบกับเส้นนี้ที่จะมีการเชื่อมต่อถึงห้องที่แบบเป็นเรื่องเกี่ยวกับปล่องก๊าซไฮโดรเจนด้วยทำการต่อรวมกัน แล้วก็ค่อยขึ้นไปบริเวณข้างบนนะครับ ตอนนี้ก็น่าจะได้เวลาที่เราจะมาเปิดใช้งานตัวเครื่องปั๊มก๊าซตรงนี้แล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้มีการสั่งให้ทำการรื้อถอนพื้นการความร้อนตรงนี้ทิ้งไป แต่ว่าตรงบริเวณนี้นะครับ ถ้าหากมีการรื้อถอนไปแล้ว มันจะมีการสัมผัสกับในเรื่องของอวกาศ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องมีการปิดเรื่องเกี่ยวกับแผ่นปิดอวกาศกันอีกรอบหนึ่งด้วยนะครับ โอเคทำการสั่งรื้อถอนไป แล้วก็ทำการปิดในเรื่องของแผ่นปิดอวกาศไปตามเดิมนะครับ แต่ว่าตรงเนี้ยเดี๋ยวขอเร่งงานนิดนึง เพราะว่าไม่อย่างนั้นในเรื่องของตัวก๊าซมันจะหายไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ โอเค ทีนี้เราก็ต้องมีการเชื่อมต่อในเรื่องของสายไฟเมนให้มันถึงกับตัวเครื่องปั๊มก๊าซ จากนั้นจะเป็นเรื่องของเซ็นเซอร์ที่เป็นการสั่งเปิดปิดเจ้าตัวเครื่องปั๊มก๊าซนะครับ เดี๋ยวจะขอทำการ ลากในเรื่องของสายสัญญาณเนี่ยยาวลงมาจนถึงแค่บริเวณนี้ก็พอแล้วนะครับ จากนั้นก็จะใช้มุกเดิมก็คือจะเป็นเซ็นเซอร์ที่ตรวจสอบในเรื่องของชนิดของก๊าซนะครับ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์ก๊าซทำการก่อสร้างไว้ตรงนี้เลย จากนั้นเรื่องถัดมา จะเป็นเรื่องของท่อก๊าซใช่ปะไหนดูซิท่อก๊าซนะครับก็จะต่อตามทางยาวลงมาเรื่อยๆ มีการข้ามไปทางขวา ข้ามมาทางขวายาวๆยาวๆ และตรงนี้จะขอทำการรื้อถอนสะพานอันนี้ทิ้งไปนะครับรื้อถอนสะพานไป อันนี้ทำการรื้อถอน ส่วนอันนี้ก็ทำการสั่งรื้อถอนด้วยเช่นกันนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือต้องมีการรื้อถอนเรื่องเกี่ยวกับตัวถังพักก๊าซด้วย แต่ว่าตอนนี้นะครับถังพักก๊าซมันจะมีปริมาณก๊าซไฮโดรเจนอยู่ค่อนข้างจะเยอะมาก เพราะฉะนั้นวิธีการแก้ไขก็คือ จะต้องมีการต่อในเรื่องของท่อก๊าซเนี่ยให้มัน ย้อนกลับขึ้นไปข้างบน เพื่อนำก๊าซไฮโดรเจนพวกนี้เข้าไปที่ห้องที่เราใช้ในการเก็บก๊าซนะครับ เข้าสู่วงรอบที่ 837 กันแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีการสั่งเปิดประตูหลบภัยเป็นที่เรียบร้อย เพื่อทำการสั่งปล่อยจรวดกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ตอนนี้จรวดลำแรกก็ทำการเติมเชื้อเพลิงเสร็จเรียบร้อย รวมไปถึงจรวดลำที่ 3 ที่มีการสั่งเติมเชื้อเพลิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วเหมือนกันนะครับ นักบินเข้าประจำการทั้ง 2 อันเป็นที่เรียบร้อย แล้วก็มาดูที่แผนที่ดาว จากนั้นก็ทำการสั่งปล่อยจรวดนะครับสำหรับจรวดลำแรกจะต้องเดินทางไปที่ดาวระยะทาง 70,000 กิโลเมตรนะครับ จะเป็นดาวแคลฝุ่นอันนี้เลย จากนั้นถัดมาจะเป็น เรื่องเกี่ยวกับจรวดลำที่ 3 ใช่ไหมจรวดที่ 3 ก็คือจะไปที่ดาวคาร์บอนเหมือนเดิมเลยนะครับทำการสั่งปล่อยจรวดลำที่ 1 แล้วก็ลำที่ 3 แบบนี้ โอเคทำการสั่ง launching เดินทางขึ้นไปเลย แล้วก็ประตูตรงนี้เราก็ทำการสับสวิตช์ปิดกันให้เรียบร้อยนะครับ โอเค อีกประมาณสักกี่วันนะ 3 วันกับ 10 กว่าวันก็ค่อยเจอกันก็แล้วกัน โอเค ทีนี้กลับมาดูด้านล่างกันหน่อยสิตอนนี้ก็มีการวางในเรื่องของแผ่นปิดอวกาศเสร็จแล้วนะครับ เหลือแค่วางในเรื่องของสายไฟฟ้า แล้วก็ในเรื่องของสายสัญญาณ จากนั้นเรื่องของท่อก๊าซทางขวาตรงนี้มีการรื้อถอนไปยังรู้สึกว่ายังไม่ได้มีการรื้อถอนนะครับทำการก่อสร้างเรื่องเกี่ยวกับสายไฟแล้วก็สายสัญญาณเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ จากนั้นในเรื่องของตัวเซ็นเซอร์ก๊าซเราก็ต้องทำการตั้งค่านะครับว่าให้มีการส่งสัญญาณสีเขียวเมื่อมันมีการตรวจจับในเรื่องของก๊าซไฮโดรเจนนะครับก๊าซไฮโดรเจนเหรอไฮโดรเจนอยู่ไหนวะก๊าซไฮโดรเจนอยู่นี่นะครับโอเคทีนี้ในเรื่องของตัวเครื่องปั๊มก๊าซก็จะมีการได้รับสัญญาณที่เป็นสีเขียวแล้วก็ทำการสูบก๊าซไปเรื่อยๆนะครับจากนั้นตัวก๊าซก็จะค่อยๆลำเลียงตามท่อไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆมาถึงตรงนี้ แล้วก็ผ่านทางขวามา จากนั้นตรงนี้นะครับ เราต้องมีการเชื่อมต่อท่อให้มันถึงการทำการเชื่อมต่อท่อมาแบบนี้ แล้วก็ถัดมาเราก็ทำการวางสะพานนะครับ จากซ้ายไปทางขวา แล้วก็จากซ้ายไปทางขวาอีกทีหนึ่งจากนั้นถัดมาตรงนี้ล่ะ ตรงนี้นะครับก่อนอื่นนะทำการรื้อถอนในเรื่องของท่อก๊าซด้านบนก่อนกันแล้วกันตรงนี้ทำการสั่งรื้อถอนไปนะครับ สั่งรื้อถอนตรงนี้ยาวไป แล้วก็ตรงนี้ก็ทำการรื้อถอนยาวไปด้วย จากนั้นถัดมาในเรื่องของท่อก๊าซ สองเส้นเนี่ยเราต้องทำการรวมกันก่อนนะครับทำการเชื่อมต่อรวมกัน จากนั้นทางขวาตรงนี้ก็ทำการต่อลากมา แล้วก็ให้มันขึ้นไปข้างบน เดี๋ยวให้มันขึ้นตรงนี้เลยก็แล้วกันนะครับ จะได้ขึ้นแบบตรงๆเลยเนอะส่วนที่เหลือที่ไม่ได้ใช้งานก็ทำการสั่งรื้อถอนไปนะครับ โอเค ทำการก่อสร้างเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งระบบของมันก็จะเป็นตามนี้เลย ก็คือจะเป็นการนำก๊าซไฮโดรเจนจากปั๊มก๊าซทางด้านซ้ายสุดตรงนี้นะครับ ลำเลียงตามทางมาเรื่อยๆ มาทางขวายาวๆ แล้วก็ตรงนี้มันจะมีการแวะเติมก๊าซไฮโดรเจนให้กับตัวเครื่องนี้ด้วยนะครับ แท่นสลายความร้อนเพื่อเป็นการเพิ่มในเรื่องของความเย็นขึ้นมาเรื่อยๆ แล้วก็อีกห้องนึงก็คือจะเป็นห้องข้างล่างนะครับ จะเป็นห้องนี้ที่จะมีตัวปล่องเจเซอร์ที่เป็นตัวปล่องไฮโดรเจน ก็จะมีการปล่อยในเรื่องของก๊าซไฮโดรเจนเหมือนกันก็จะทำการสูบในเรื่องของก๊าซขึ้นมาตรงๆแบบนี้ แล้วมันก็จะมาบรรจบกันนะครับ แล้วก็มาทางขวาขึ้นบน แล้วก็เข้ามาที่ห้องเก็บก๊าซของเรานั่นเอง ส่วนตัวถังพักก๊าซอันนี้นะครับ ถ้าหากว่ามันมีการนำในเรื่องของก๊าซไฮโดรเจนออกไปจนหมดแล้ว ผมก็สามารถทำการรื้อถอนได้ แล้วก็รวมไปถึงตัววาล์วท่อก๊าซตรงนี้ด้วย โอเคครับ เดี๋ยวใน part นี้ก็ขอจบไปเท่านี้ก่อนกันละกัน ก็ถือว่ามีการทำอะไรหลายๆอย่างเหมือนกันนะครับ ทั้งเรื่องเกี่ยวกับจรวดลำที่ 3 ของเรา มีการแก้ไขเรื่องของอุณหภูมิ แก้ไขเรื่องเกี่ยวกับตัวท่อก๊าซที่ค่อนข้างจะใช้เวลากันพอสมควรเลยนะครับ แล้วก็สำหรับในครั้งหน้า เดี๋ยวผมก็จะมาทำห้องอาหารตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ซึ่งอันเนี้ยมันจะเป็นห้องที่ใช้สำหรับในการผลิตในเรื่องของอาหารนะ ส่วนห้องกินอาหารก็ยังคงเป็นที่เดิมเหมือนเดิมนะครับ เจ้าไปตอนเนี้ยเรามีสารพันที่มากขึ้นแล้ว เดี๋ยวก็ต้องมีการเพิ่มในเรื่องของตัวโต๊ะกินข้าวให้มากกว่านี้ด้วยนะครับผม โอเคครับ ถ้าหากว่าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน part ต่อไป โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับ มาตาเน